โอเคครับ หลังจากที่เฮาเซ็ตน้ำมันโช้คแล้วก็เปลี่ยนสายเบรกครับ แล้วก็ ตัดยางรอง บูทตรงนั้นจับ สุดไฟตาครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่ามาเบิ่งกันครับ ในสายเบรกผมใส่ของโนโวครับ ผมเก็บเอาในผมมาใส่เลยครับ ยามาฮ่าโนโวครับ มันใส่ได้ก็ใส่เลยครับบริซีเรียสครับ ใส่ไปแล้วครับ อันนี้จานเบรกนะครับ เป็นจานแต่งครับ ใส่กับของเวฟร้อยสิบครับ ใส่คาลิปเปอร์เข้าไปครับ คาลิปเปอร์หาหูข้างในครับ นี่ครับคาลิปเปอร์ครับคาลิปเปอร์หาหูครับ ส่วนจานใส่กับของร้อยสิบครับได้ครับ ปั๊มนี่ของเวฟร้อยยี่สิบห้าครับ ปั๊มทองเวฟร้อยหนึ่งสองห้าครับของนิชชินครับ ส่วนโซกนี่เซ็ตแล้วครับ โอเคเลยครับ นึบดีครับ สบายๆเลย โอเคครับ พร้อมครับ พร้อมเดินทางครับ เตรียมไว้ยี่สิบเก้าสามสิบ มกราครับ ไปทับเบิกครับ GPX Pop ครับ เหลือเปลี่ยนสเตอร์ครับ สเตอร์หลังครับ จะเพิ่มเป็นสามหกครับสามห้าโมมั่นใจครับว่าเพราะว่าสิไปสองคนครับโมมั่นใจว่ามันสิขึ้นทับเบิกได้ป่ะ ครั้งก่อนใส่สามหกขึ้นได้ครับ ก็เลยใส่สามหกครับ อืม อ่า ตัวนี้ก็รำคาญครับ ใส่แนวยึดเลยครับ ใส่น็อตยึดครับ ใส่น็อตยึดข้างในครับ เห็นป่ะครับ อ่า ใส่ยึดไปเลยครับ ส่วนนี้ก็สายเบรกครับ ของโนโว ปั๊มเบรกนี่ใส่ของ เวฟหนึ่งสองห้าตัวเก่าได้ครับ จานนี่ใส่ของร้อยสิบครับผมใส่แต่ใส่คาลิปเปอร์เพิ่มเข้าเข้าไปครับ โช้คหลังนี่เป็นของดีมครับ ของดีมครับโช้คหลังเปลี่ยนครับ ซื้อมาก็เปลี่ยนเลยครับ กล่องนี่สี่สิบเจ็ดลิตรครับ ตัวเครื่องตะแกรงครับ ตะแกรงแรกครับ ใส่เพิ่มครับ นี่ก็เป็นแรกครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ รถกับบริไปใส่ครับช่วงนี้ อืม อยู่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบหกกิโลครับช่วงนี้ครับ ไม่ค่อยได้ไปใส่ครับ นี่ก็ใส่แล้วครับ ที่จับขวดน้ำ ที่ชาร์จแบตครับ สปอตไลท์ตัวเดียวพอครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับ โอเคครับมาต่อครับ อ่า ผมเบิ่งแล้วครับ เป็นที่สปริงนะครับ สปริงนี่ถี่เกินไปครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อสปริงมาเปลี่ยนใหม่ครับ เอาสปริงเวฟร้อยตัว บ่รู้ว่าร้านเขาเปิดบ่ครับมื้อนี้ ต้องเปลี่ยนสปริงครับ แล้วก็เซ็ตน้ำมันชัวร์แล้วเบิ่งแล้วครับ <coughs> ทั้งสองข้างเลยครับสปริง อ่า เกลียวชิดเกินไปครับ อ่า น้ำมันนี่ก็หน่อยพอครับ มากับโดดนี่ครับ ครับแทบบ่ขึ้นมาเลยครับ อ่า ผมจะเติมเอาเต็มตัวนี้เลยครับ เอาโช้คขึ้นมาสุดครับ เอาแกนโช้คขึ้นมาสุดครับ สุดแล้วก็สิเติม เติมเต็มเลยครับ เหมือนกับเวฟครับที่ผมเฮ็ดครับ อ่า แล้วแต่ผู้มักเลยครับเด้อ มักไผมักมัน ลองลองเบิ่งครับมันสิส่ำใด อื้อหือ ล้นครับ ล้นครับ
ใช่แม่ ไม่ใช่ค่ะ เลย ห้าร้อยคนเลย ห้าร้อย ว่าแล้ว ไม่โดดไม่เลยยากที่พอ ไม่โดดเจ๊อุจจาแมน แม่ เลือดเด็ก ไม่โดดเจ๊อุจจาแมน เจ๊กูเป็นไม่ได้เจอ โอ้โอ้
เลยครับ ลองเบิ่งครับ มันจะย้วยแห้งบ่ สุดว่ะ
อะไรนะคะ
นี่ครับหลังจากเซ็ตแล้วก็โอเคครับหนึบดีครับมันนี่เลยครับ ได้ใจแล้วครับแบบนี้แต่ก่อนมันย่วยเกินไปครับบ่ไหวครับ ต้นลมแต่ที่นี่ดังปักๆครับอันนี้คือบ่ดังแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับประกอบครับ อ๋อเดี๋ยวซ่อมบูทก่อนครับบูทยาง <laughs> พวกบูทเอ่อจับหน้ากากก่อนครับมันมันหลวมครับ
ไก่ได้เจอ
อ่านี่ครับ
ได้ ก็ได้เจอ
หนึ่งตัวเลยครับนี่ สองตัวสามตัวสี่ตัวกำลังมาสี่ตัวครับ เดี๋ยวต้องเซตครับ
ก็ได้ โดนเจ โดนเจนะ ฮะ อ้าวลงไปนะแม่ดิ ยุจมือ ยุจมือ มือสามมือ มือสามมือ ติดชัดกวิน ยุจมือ
นี่ครับเฮ็ดบูทตัวใส่ชุดไฟต่อเลยครับเดี๋ยวก็รีวมาแล้วครับมันรวมครับนี่ครับชุดนี้ครับ นี่ครับรวมครับ ตัด อย่างห้องครับ ง่ายๆเลยครับ อ่าสายเบรกนี่ปกติมันอยู่ข้างในเลยครับอยู่ข้างอยู่ข้างนอกตัวนี้ครับแต่ผมเอาเข้าในเลยครับ มันจะได้บอดี้ งัดกันครับ อ่าแน่นแล้วครับแค่นี้ก็แน่นแล้ว แต่ก่อนมันดังก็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 เตริดเตริดครับมันเสียงดังครับรำคาญ จัดไปครับเดี๋ยวได้ก็ลื้อแล้วครับ อ่าว่าจะเปลี่ยนสายดิสเบรกนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับสายดิสเบรกผมครับสายปั๊มเบรก นี่ครับรถอยู่ปีกว่าครับแต่มันแตกมาตั้งแต่ห้าหกเดือนแล้วครับนี่ครับ นะครับเดี๋ยวนี้เลยสายปั๊มเบรกครับนี่ผมก็จะเปลี่ยนเลยครับ และอีกอันหนึ่งก็ถ้าเกิดใครบ่สังเกตนะครับเด้อ ให้เบิ่งใต้เบาะครับ นี่ครับสายตรงนี้ครับ มีปัญหาด้วยครับเด้อถ้าเกิดมันลาวครับ รถชอบดับครับ แต่บ่รู้ว่าเกี่ยวครับแต่เปลี่ยนแล้วหายดับครับผมอยากดับกลางอากาศครับพอเปลี่ยนแล้วหายครับ ผมใส่ตัวต่อครับ ต่อใส่ตัวเก่านะครับตัวนี้งัดขึ้นหลังครับ <coughs> ถ้าเกิดบ่งัดมันจะเบาะตัวนี้มันจะซนครับแล้วมันจะแตกครับ <coughs> ยางตัวจะแห้งครับสายน้ำมันสีดำนี่ครับตัวนี้ครับ มันจะแห้งนี่ผมตัดต่อแล้วครับใส่ตัวขอต่อเลยครับ สายนิ่มใส่แล้วก็รถคือบ่เห็นดับครับแต่ก่อนมีปัญหาอยากดับครับชอบวุบวุบนะครับ ขี่ไปดับกลางอากาศแต่ดินบ่เป็นแล้วครับ อ่าลองเบิ่งบ่มันจะว่าเกี่ยวบ่ครับแต่ก็เห็นแล้วคือหายนะครับ ก็ ครับ